สวัสดีครับผมช่องบ่าวพลทองโคเด็ดวันนี้ผมพาทุกคนทุกท่านมาอัปเดตการสร้างทางยกระดับของบ้านพลทองน้อยจากตีนตีสะพานของบ้านพลน้อยพลทองน้อยนะทุกคนทุกท่านผมจะอัปเดตคุณได้ชมกัน จะผมจะผมจะเดินถ่ายจากจุดตรงตีนไอ้ของไอ้ เนี่ยสะพานบ้านพลทองน้อยทุกคนทุกท่านยังไงเดี๋ยวคอยติดตามชมคลิปผมนะทุกคนทุกท่านเดี๋ยวเจอกันทุกคน ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านอีกรอบนะทุกคน นี่เป็นไอ โรงงานไอ คอนที่ไอคอนกรีตนะทุกคนของที่จะไปเทตอหม้อ เทต่างๆไอของทางรถไฟนะที่ตอหม้อของทางรถไฟของสะพานทางรถไฟ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงจุดก็ที่จุดที่รวมเอาคอนกรีตทุกคนเนี่ย รถมันใช่หมดเลยเห็นไหมคน เนี่ยทุกคนเนี่ยเนี่ยทางออกไปทางไอ้ถนนเลย เส้นไปทางขอนแก่นไงเนี่ย รถวิ่งออกไป เนี่ยเส้นทางนี้ที่ออกไปเส้นขอนแก่นทางหลัก นี่ก็เป็นโรงงานโรงงานคอนกรีตไงข้างๆนะ พามาถ่ายเอาตีนช่วงไอ้ทางขึ้นของไอ้ ทางยกระดับของทางสร้างทางรถไฟทุกคนทาง ทางทางยกระดับ ของรถไฟวิ่งผ่านแล้วนะ อันนี้ตรงจุดของไอ้ที่เป็นที่ไอ้เป็นที่แคมป์ของพักที่คนงานด้วยแล้วก็เป็นออฟฟิศด้วย ส่วนของบ้านพลทองน้อยนะที่ ตรงนี้ล่ะนี่ไงนะ นี่เป็นไง ที่ไอ้ ที่คอนกรีตเอาคอนกรีตเอาอะไรของมาที่ต่อหม้อ ทางรถไฟคน เขาก็ทำเป็นที่พักเลยนะ เป็นที่ท่องเที่ยว ที่พักผ่อนท่องเที่ยวด้วย อ่ะ เนี่ยงานคอนกรีตนะเนี่ยข้างในที่โรงงานคอนกรีตที่คอนกรีตเนี่ย แล้วก็ทำหมอนทางรถไฟด้วยทุกคน นะ ก็ คืบหน้าไปไวทุกคน แต่ละจุดแต่ละจุด นั่นนะ แต่รถไอ้เชื่อมไฟฟ้าน่ะ ที่ว่าเชื่อมรางกันทุกคนเครื่องจอดนิ่งเฉยเลย ผมว่าอัปเดตความคืบหน้าทุกคนว่าไปไวไหมก็ไวจริง อีกหน่อยก็จะมีไอ้ เนี่ยไอ้รถที่ว่าไอ้ตอกปั้นจันนี่ ตอกเสาเข็มเล็ก มาตอกคือทำตอกเป็นคอสะพานเลยเห็นคอมเมนต์หนึ่งอ่ะที่เขาทำเป็นคอสะพานนะ คำคอสะพานสุดหรือเปล่าไม่รู้ตีน หมอน วางรถไฟก็อยู่นี่หมดเลยหมอนเต็มไปหมดเลยนะข้างในนั่นนะ ลองขึ้นไปดูสักหน่อยไหมทุกคน ลองดู ผมก็ไม่เคยเห็น ลองขึ้นไปดูสักหน่อยดิ ลองดูที่ข้างบนเป็นยังไง โอ้ทุกคนเห็นไหม คุณนะ โอ้โหทุกคน เนี่ยเห็นไหม เขาทำซ้อมหล่อหล่ออะไรอยู่ไหมเห็นไหม คนเนี่ย เดี๋ยวก็จะว่าเอาทุกคน นะช่วงเขาพักงานพอดี มีโอกาสขึ้นถ่ายคุณผู้ชมกัน นี่นะ นะทางมานู่นเห็นไหมทุกคน ทางเข้ามาจากไอ้บ้านพลทองน้อยนะอีกเส้นหนึ่งนี่คือทางเส้นทางของทางรถไฟเนี่ยอีกเส้นหนึ่งเนี่ย นะที่วิ่งอยู่เนี่ยนี่เป็นรางรถไฟวิ่งอยู่ เออเออ เทคานเนี่ยเทแบบคานเห็นไหม ตีแบบเนี้ยตีแบบของข้างของไอ้ ตรงไหน ตรงท่าไอ้ทางยกระดับ อ่ะ โอ้วางไปไกลแล้วนะคุณ ตรงจุดนี้ วาง วางตัวไอ้ตัวไอยาวเนี่ยทุกคนวางไปไกลแล้วนะนู่นจะสุดนู่นแล้ว นะ แต่ไอ้รถรถเชื่อมรางก็ยังไม่ขยับเลยทุกคนมาจอดเป็นเป็นเดือนแล้วมั้ง <laughs> เชื่อมรางก็ยังไม่ ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย มัน นี่เขาปูเห็นไหม เชือกมัดของเขา เชือกส่งของเนี่ยเชือกไฟเนี่ย ต้องเอาช่วงเขาเวลาพักทุกคนถ้าเกิดมาถ่ายก็ช่วงทำงานอ่ะเขาไม่ให้ถ่าย ท่าน คืออย่างว่าแหละเนาะก็เข้าใจนะผมก็ ก็ทำเพื่อเขาบอกกันแหละทุกคน เวลาช่วงเขาพักเที่ยงมาถ่ายถ่ายเขาก็คงจะเขาไม่ว่าอะไรหรอกแต่ว่าทำงานเขาไม่ให้ถ่าย น่าจะรบกวนเขาอะนะ เหมือนจุดที่ผมไปถ่ายตรงจุดนี้เรียกว่าไม่ให้ถ่ายอะ ก็เข้าใจนะว่า นี่เขาเรียงอยู่นะ โหวางมาไกลแล้วนะทุกท่านเห็นไหม เนี่ย จะอีกอีกไม่เท่าไหร่ก็สุดแล้วไอ้ตัวไอ้คานตัวไอเนี่ยตัวไอที่ยาวๆเนี่ย นะ เมื่อวานมาไกลแล้วทุกคน รถไฟไอ้ตัวรถเชื่อมมันยังไม่ไป <laughs> ยังไม่ไปไหนเพื่อนเห็นไหม จอดนิ่งเลย ก็ยัง เห็นไหม รถเชื่อมรางก็ว่า ก็ยังจอดนิ่ง ยังไม่ไปไหนมาไหนเนี่ย เช่นที่ผมว่าเนี่ยเนี่ย วางวางได้มาไกล คุณ วางจนสุดนู่นแล้วอีกไม่อีกไม่กี่ช่วงก็สุดแล้ว ไอ้คานยาวๆเนี่ยคานตัวไอเขาเรียกเนี่ย รถเชื่อมรางก็จอดนิ่งอยู่เลยคนยังไม่ขยับไปไหนเป็นเดือนแล้ว ก็ยังไม่เชื่อมอะไรเลยฮะ เป็นเดือนแล้วคนนี่มาจอดไว้นี่ จอด สแตนบายไว้ทุกคน เราทำงานก็พึบพับพึบพับเลย อ่ะ นู่นเห็นไหม นั่นแหละรางรถที่จอดอยู่นู่นน่ะ นู่นน่ะออกไปนู่นทางนู้นก็ยังไม่ทันเสร็จอะไรเลยนะ นี่คือแคมป์ ก็อีกไม่กี่ช่วงเองทุกคนคานนี่ที่จะวางเสร็จเนี่ยเนี่ย คานรูปอยู่เนี่ย ช่วงนู้นน่ะไปนู่นเห็นไหมยังไม่วางเห็นไหม ช่วงสั้น เฮ้ยยัง เป็นไรเครื่องตัด <laughs> ตัดไม้บ่ ตัดยังพอตัดไม้พุ่นบ่
ได้ก่อน
เขาจะตัดไม้ใส่นี่
ไปที่หน้า
ไม้อีหยังก็
ไปดูตามคน
ไม่อ๋อ
ปืนเขาทัน
เผาเผาถ่านบ่
หน้าผม
อ๋อนี่เหรอ อ๋อพอพอกับเผาถ่านที่กันบ่ดิ
นี่แหละเสียงผม
อืมเพียงบ้าน ก็อยู่ทางบ้านน้องดงก็สนั่นบันไหวนั่นเหรอ
ไปเบิ่งเตาผมมัน
เต่าใหญ่บ่เอา
เตาอ่อนสำเร็จ
สะเบ็ดอ่อนบ่
ก็ซื้อก็เจ้ามาเตาเตาเหล็ก
อ๋อ เต่าเล็กบ่
อบอบอย่างเดียวไหม
โอ้ใช่อบ
นะครับ
โอ้มันก็ได้ก็ได้ได้ทานดีกันแล้ว
ในทานดีเลยแต่ว่า
เพราะว่ามันมันบ่เป็นไอ้
มุ
ขี้เถ้า
มุมีม่อน
บ่มีเถ้าพร้อม
มุมีดำติดมือพร้อม
เออ โอ้
แต่ว่า มันสำรวจงวดที่เผาเนี่ย ใส่มันอันนั้นไหม
เอาลง
เพราะใส่ใส่เหล็กเผาเข้าไปมา
อ๋อ
มันจะไปใส่เหล็กไปจังซี่
เออ
แล้วก็ท่อคือ
เออ
ไม้ข้างเทิงเขาก็เผาอัดเข้าไป
เขาได้ที่จักจักจักสอบ
ไม่ไม่ตะกี้เท่าละเศร้า
สาวสอบสอบด้วยสอบไงสอบ
สอบหัวหัน
อ๋ออ่านเนาเดี๋ยวไปดิสิบสิบแปดโลนี่ไปดิ
มันอะไรครับ ครับ
อ๋อ โอ้พอก็เข้าใจ
แต่เตาละสามพันสามพันเนี่ยบานช่วงหลังมานี่มันบ่ได้แล้ว
เอาที่นี่พอไม่
ไม่มันก็ใหญ่
ไม่เกิดไม่เจ้าหมดที่จังได ไปซื้อเขาใส่
มันก็บ่ซื้อแล้วก็หาเก็บเล่มน้ำมือ
หาเอา หาเลี้ยมแถวนี้ไปดิ
ผมเอาบ่ทันตะกี้มันหลายคือยังไงนี่เขาให้เอาได้
ตอนรถตอนทางรถไฟเห็นอะเนาะ
บานมัน
คน
บ่แล้วมันก็ขวดลง
โอ้ผมถมลงกันนะ
ขวดแล้วก็ขวดลง ที่แรกมันบ่ทันให้ตัดเด้
เออ ถมลง
เพราะมันอันละลามาหน่อยก็มันเขาขายตัวเหนียวอยู่
อ่า
มันกองนี่ไปขายตัวเหนียว
สมัยนั้นไม่หลายเลยตรงนี้นะ
ครับ ผมอยู่ผู้ไข่
เพราะว่าข่อยอยู่พ้นท้องนี่
ครับ
ข่อยอยู่นี่ข่อยไม่ หลายอุ้ยหลายเด้
ไม่ป้านี่แหละ
อืม
ไม่เงี้ย ยาง
แล้วเขาฝังฝังไปดินเลยวะดิ
แล้วก็ฟังเลยครับ
แต่ที่ไหนเนาะ พอคือบอกแต่ที่แรก
ที่แรกมันไม่ขาย
เขาหามมาดิ
แต่ว่า ยังไงเอาผู้หญิงเปลี่ยน
อ๋อมัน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 จีแย่งกันหลาย
ช่วงหลังก็มาเขาเอาได้พี่ไอเอาไปทำพื้นได้เลย
เอออนุญาตได้ปะดิ
ก็เริ่มเฮ็ด เริ่มถม สามมือนั่นแหละครับ
หมดเล่นวะ
เหมือนกันแล้ว
มีทางทางบ่ขาวอัน ก็เจ้าล่มมีไปขยายทางกันไหมโอ้ยมีจะยังเดียว ตัดอยู่นั่นแหละสารวันไหว
เอาว่าท่านครับ
แม่นมีอีกบ่วะดิ
แต่ยังบอกพ่อแม่พ่อแม่เขาได้
เออ อ๋อ คุยกับพ่อแก แก ตัดไม้เผาถ่านแกไปคุยเรื่องถ่านด้วยทุกคนนอก นอกเรื่องจังหน่อยคุยกับพ่อแกนะ ทักทายกัน นะ เนี่ยทุกคนนี่แหละที่ผมพามาอัปเดตทุกคนนะ นะเนี่ยก็นะรถก็ยังไม่ไปไหนเลยมั้ย รถเชื่อมที่ผมว่ารถเชื่อมราง ยังไงก็ผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะในฝากกดติดตามช่อง YouTube ป่าบุญทองคนร้อยเอ็ดลูกอีสานให้ผม สักหนึ่งช่องด้วยนะครับผมผมจะคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟและขับเกี่ยววัดกับปลา <laughs> ทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะนะ ฝากกดติดตามพ่อเกียร์ชวนไปเล่นบ้านทุกคนชวนเล่นเถียงนานี่ รถ ฝากกดติดตามฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านผู้ติดติดตามใหม่และผู้ติดติดติดตามเก่าทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็ ขอขอบพระคุณอย่างมากเลยขอจบคลิปอยู่เท่านี้นะครับผมเอาขอ สวัสดีนะครับผม